ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมมหกรรมกีฬาบุคลากรในเขตพิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันนี้ก็คือ คุณจินะครับซึ่งเป็น บุคลากรนะครับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 นะครับซึ่งได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกีฬาบุคลากรในครั้งนี้คุณจิรู้สึกยังไงบ้างครับกับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
ค่ะในส่วนตัวของจีเองนะคะ ก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นนะคะ ที่มาเบตงในครั้งนี้เพราะว่ายังไม่เคยมาเบตงเลยค่ะ รู้สึกประทับใจในเมืองเบตง แล้วก็สำหรับ เบตงเป็นเจ้าภาพครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเมืองเบตงเนี่ย ที่จะเป็นเจ้าภาพทุกคนก็ให้ความร่วมมือในการแข่งขันกีฬาอย่างดี เราก็ได้ประสบการณ์นะคะ ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ก็คือได้ความสามัคคี แล้วก็รู้สึกว่าจะรู้จักเพื่อนต่างสพมก็ได้ในส่วนนี้ด้วยอะค่ะ แล้วก็ได้เที่ยวในเมืองเบตงด้วยอะค่ะ
เที่ยวในเมืองเบตงด้วยนะครับ
ค่ะ
อยากจะขอบคุณหรืออยากจะนำเสนออะไรความคิดอะไรที่แบบ ในแง่ที่จะพัฒนาการกีฬาของบุคลากรต่อไปบ้างครับ
ค่ะก็คิดว่าอยากให้มีแข่งกีฬาสีแข่งกีฬาของสพมนะคะ ในเขตการศึกษา ในปีต่อๆไปก็อยากจะให้มีอีกอะค่ะ
โอเคนะครับก็คุณจิมาเบตงครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ใช่
สัมผัสเมืองเบตงแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็รู้สึกประทับใจว่าเบตงเป็นเมืองที่น่าอยู่อะค่ะ รู้สึกว่าบรรยากาศเป็นธรรมชาติร่มรื่นดีอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณจินะครับจากสพม.16 นะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับ